โครงการที่อายุ 20 ปีอย่าง AIS Serenade เนี่ย
อืม
ลูกค้าก็โตมาพร้อมๆกับเรา แต่พี่บัญชาอย่าลืมว่า
ครับ
เรามีลูกค้าเจนใหม่ๆ
ถูกต้อง
ที่เข้ามาสู่ AIS เรื่อยๆ เราจะขยายเป็นแนวคิดที่เรียกว่าด้วยใจได้ทุกเจน ลูกค้า
อืม
เด็กๆน้องๆ
ครับ
หนูๆ
อืม
เขาก็อยากได้รับความพิเศษในการบริการและในสิทธิประโยชน์เช่นกัน
อืม สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นลูกค้าของ AIS เนี่ยนะครับรู้จัก Serenade เป็นอย่างดีใช่ไหมครับแหมสิทธิประโยชน์ต่างๆสิทธิพิเศษต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับมากกว่าความเป็น Serenade ด้วยซ้ำเดินทางมาถึง 20 ปีแล้วและต่อไปจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับผมอยู่กับคุณโอปอลเลิศอุทัยครับท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายงานบริหารข้อเสนอและความผูกพันลูกค้าของ AIS นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณโอปอลครับ
สวัสดีค่ะคุณบัญชา
ครับโอ้วันนี้ได้ใกล้กับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารความต้องการของลูกค้ามาตลอดนะฮะผมว่าเรื่องของการดูแลความต้องการของลูกค้านะครับความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยมันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายในช่วงที่ผ่านมาของ AIS เนี่ยนะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ลูกค้าประทับใจมาโดยตลอดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
สำหรับ AIS นะคะเรายึดหลักการอยู่แค่ 3 อย่างจริงๆ ถ้าเกิดเวลาที่เราดูแลลูกค้าเนี่ยค่ะอันดับแรกเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามอบให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
network หรือสิทธิประโยชน์ต่างๆ
อืม
ต้องสะดวกสบาย
อืม
อันดับที่ 2 ประสบการณ์เนี่ยต้องดีและแตกต่าง
อืม อืม
อันดับที่ 3 เราต้องให้มูลค่าให้คุณค่ากับทุกๆสิ่งที่เราให้ลูกค้า
อ๋อฮะนี่เป็น3สิ่งสำคัญใช่ไหมฮะอืม
ค่ะพี่บัญชา 3 สิ่งที่เป็นหัวใจของการดูแลลูกค้าและเป็นหัวใจของการทำงานของเราชาว
อืม
AIS เลยค่ะ
ครับฮะ Serenade เนี่ยมีมาถึงจนถึงขนาดนี้กี่ปีแล้วครับอะฮะ
Serenade ปีนี้ 2567 จะอายุครบ 20 ขวบค่ะ
โอ้โฮ
ถ้าเขาเป็นเด็กมหาวิทยาลัย
อะฮะ
เขาก็จะเป็นเด็กมหาวิทยาลัยวัยซ่า
อ๋อ
แล้วว่ากันว่าวัย 20 ขวบเนี่ย
ครับ
จะเป็นวัยที่นิยามช่วงชีวิตของเราเลยค่ะ 20 ขวบแล้วค่ะ
อือฮึ อืม อ๋อ
โปรแกรมดูแลลูกค้านี้
โอ้ เวลาผ่านไปเร็วนะครับ
ค่ะ
จริงแล้วก็ AIS นี่ก็มาได้ประมาณเข้าสู่
ใช
34-35 ในข่ณะที่ Serenade มาถึง
ใช่เลยค่ะ
20 แล้ว
ใช่เลยค่ะ
อ๋อทีนี้พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยแสดงว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งสำคัญในการก้าวต่อไปของ
ค่ะ
Serenade ครับ
โครงการ Serenade เนี่ยเมื่อตอนแรกๆที่เกิดเมื่อปี
อืม
2547เนี่ย
ครับ
เราเกิดการบริการและก็การหาสิทธิประโยชน์ แล้วก็ประสบการณ์ที่แตกต่างให้ลูกค้า
อะฮะ
จำนวนเล็กๆก่อนนะคะ
อ๋อ
2547 เราเปิด Serenade Club
ครับ
สาขาแรกที่เซ็นทรัลชิดลม
อืม
การเวลาผ่านมาช่วงแรกๆ 2547 จนถึง 10 ขวบปีแรกเนี่ย
อ่าฮะ
เราเน้นหนักในการมอบสิทธิประโยชน์ที่แตกต่าง
อืม
หลายๆ สิทธิประโยชน์ที่กลายมาเป็นที่จดจำและก็ชื่นชอบของลูกค้า
อ่าฮะ
ซึ่งมีส่วนร่วมในการสร้าง brand love ของ AIS ด้วยนะคะพี่บัญชา
อ๋อ
สิทธิประโยชน์ของ Serenade อ่ะจะมีเช่นที่จะจดจำกันได้นะคะ
ครับ
อันแรกเลยผู้ช่วยส่วนตัว
ใช่อืม
อันที่ 2 การสำรองที่จอดรถ
ครับ
Serenade Club เราก็มีเกือบ 30 แห่งทั่วประเทศ ให้ลูกค้าได้เข้าไปทำธุรกรรมได้อย่างสะดวกสบาย
โอ้ อือฮึ
สองสิ่งสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่หลังๆเนี่ยเราเพิ่มมากขึ้นให้กับลูกค้า
อา อือฮึ
ก็คือสิทธิประโยชน์เวลาที่เขาเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็เวลาที่เขาใช้ชีวิต
ครับ อ๋อ
ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาสาขาเราเสมอไป
อะฮะ
เมื่อลูกค้าใช้ชีวิตเนี่ย
อือฮึ
ตัว Serenade เองเนี่ยค่ะก็อยากมอบสิทธิประโยชน์
อืม
เราก็มีสิทธิประโยชน์ของการใช้ชีวิต เราก็จะมีเรื่องกินดื่มเที่ยวสุขภาพบันเทิง
อะฮะ
เรามีให้ทุกแบบ
อืม ครับแต่ว่ามาถึงตอนนี้ก็แสดงว่าทั้งสิทธิประโยชน์และสิทธิพิเศษเนี่ยคงจะต้องสร้างมูลค่าในความรู้สึกความพึงพอใจในการใช้ตรงนี้คุณโอปอลมีกลยุทธ์หรือว่ามองในการจะพัฒนาจุดนี้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ลูกค้า AIS เนี่ยมีอยู่ประมาณ 50 ล้านรายทั่วประเทศ
ครับ
เขามีความชอบที่ไม่เหมือนกันเลยแล้วก็มีบริบทของการใช้ชีวิตอะที่แตกต่างกันด้วย
อะฮะ ครับ
เราเลยแบ่งโปรแกรมการดูแลลูกค้าออกเป็น 2 ประเภท
อ๋อ
ประเภทแรกเป็นโปรแกรม High Value Customer
ครับ
นะคะ ลูกค้าที่ทรงคุณค่าลูกค้าที่ High Value หรือเราเรียกกันในนามของเจ้า
อืม
Serenade ครบรอบ 20 ขวบเนี่ยค่ะ
อะฮะ
ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยจะอยู่กับเรามายาวนานนิดนึงนะคะ
ครับ
แล้วก็ อาจจะมีการชำระค่าบริการเมื่อถึงเกณฑ์
อ๋อ
มีอยู่ราวๆ 6 ล้านคน
โอ้
สิทธิประโยชน์เราจะพยายามมอบให้กับลูกค้ากลุ่มนี้
ครับ
เราพบว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ย
อืม
เนื่องจากเขาเป็นลูกค้า high value customer เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองหาแค่ส่วนลด
อะฮะ ครับ
แต่เขามีความคาดหวังต่องานบริการ
อ๋อ
ที่สูงกว่าคนปกติ
อ๋อ
เราเลยจะพยายามมอบสิ่งที่ปอนเรียนพี่บัญชาไปเบื้องต้น
ครับอืม
ว่าเอ้ยมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่าง
อะฮะ
แต่อย่าลืมว่า AIS เองอ่ะ
อืม
ต้องทำให้ลูกค้าทุกคนทุกทั่วหัวระแหง happy ด้วย
ใช่ <chuckles>
เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า AIS Point ขึ้นมานะคะ
อ๋อ
เมื่อใช้จ่าย จ่ายชำระค่าบริการกับ AIS
ครับ
หรือซื้อสินค้ากับเรานะคะ
อือฮึ
ก็จะได้ point ไป
อืม
เราเรียกตัวนี้ว่า AIS Point
ครับอืม
AIS Point เนี่ยก็จะกระจายทั่วถึงคนส่วนมาก
อืม อือฮึ
ทั่วประเทศเลยค่ะ สามารถใช้ส่วนลดนี้ในการแลกส่วนลดในการดื่มกาแฟ
อ๋อ อะฮะ
ดูหนังหรืออะไรที่ปอนเรียนไป
อ๋อนี่คือจุดที่เราจะทำให้เกิดความต่างกันนะครับอื่มอืม
ค่ะค่ะ ใช ใช่ค่ะคือเรามองลูกค้า ในฐานะที่เขาเป็นคนคนหนึ่ง
อือฮึ
Customer centric เนี่ยอาจจะมองลูกค้าว่าลูกค้าเป็นลูกค้า
ครับ
แล้วเรามองวัตถุประสงค์ของธุรกิจของเราเป็นหลัก
อ๋อฮะ
AIS อ่ะก้าวขึ้นไปจากนี้ไปและได้ก้าวมาแล้วนะคะ
อืม อะฮะ
เราใช้วิธีการออกแบบประสบการณ์แบบ human centered design
อ๋อคือ
เราไม่ได้คิดเองสายเทคเขาใช้กันมาอยู่แล้ว
อะฮะ อะฮะ
human centered design เนี่ยเขามองบุคคลที่เป็นบุคคลมองคุณบัญชา
ครับ
ที่เป็นคุณบัญชา
อ๋ออะฮะ
มีความชอบอะไร มีสถานการณ์ในชีวิตอะไร แล้วเราก็เกาะไปตรงนั้น
ครับ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเราเลยอยากจะโตไปพร้อมๆกับลูกค้าค่ะพี่
นี่ก็คือเป็นจุดใหม่ที่จะสร้างความต่าง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมได้ยินมาเยอะเลยว่าจริงๆหลายคนอยาก นะมีความต้องการมากเลยเพราะว่าได้ยินว่าบริการตลอดจนสิทธิประโยชน์ต่างๆของ Serenade มีให้มากแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เป็น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
<chuckles> ครับ
ต้องขอเรียนไว้เลยนะคะว่าวันนี้
อือฮึ
AIS เนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้มีแค่ network ที่ดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
ครับ
เราเชื่อมั่นว่าสิทธิพิเศษ
อือฮึ
AIS Point
ครับ
ที่เราให้บริการผ่านแบรนด์ชั้นนำแล้วก็ร้านค้าระดับเล็กแล้วก็ระดับใหญ่เนี่ยกว่า
อืม อืม
30,000 แห่ง
ครับ
เราไม่พอแค่นั้น
อา
เราไปจับมือกับธนาคารกรุงไทย
อืม
และแต้มที่ปอนเรียนพี่บัญชาเนี่ยค่ะ
อะฮะ
สามารถใช้ชำระกับร้านถุงเงินได้ด้วยนะ
โอ
ทั่วประเทศเล้ย
อะฮะๆครับ
ดังนั้นเนี่ยการเป็นลูกค้า AIS อ่ะ
อือฮึ
ต่อแลกดีขนาดนี้แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดอยู่กับเรายาวนาน
อะฮะ
และมีการซื้อผลิตภัณฑ์หรือใดๆเพิ่มขึ้นนะคะตามเงื่อนไข
ครับ อือฮึ
เรามีโครงการ Fast Track ด้วยหากอยากได้รับบริการแบบพรีเมียมเป็น
โอ้ อะฮะ
High Value Serenade
ครับ
สามารถมี Fast Track
อืม
แล้วเปลี่ยนแพ็กเกจเนี่ยให้เป็นแพ็กเกจที่ได้รับสิทธิประโยชน์ของ
อือฮึ
Serenade ด้วย
อะฮะ
ต้องเรียนเลยว่าอยู่กับ AIS แล้วอะค่ะอุ่นใจแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อะฮะ ครับ
Network และเรื่องการบริการและสิทธิประโยชน์
เนี่ยคนที่ยังไม่ได้เป็น Serenade เนี่ยได้ยินอย่างเงี้ยก็อยากจะเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็แสดงว่ากำลังจะตอบโจทย์กับคำว่าความอุ่นใจได้ชัดเจนขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปถึงความรู้สึกของความอบอุ่นในใจของลูกค้ามากขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม จริงๆถ้าเราทบทวนกลับไปในช่วง 20 ปีที่ผ่านมากับจากนี้ที่ก้าวไปที่คุณปอพูดถึงตรงนี้เนี่ยฮะเรากำลังจะยกระดับให้
ค่ะ
Serenade เนี่ยขึ้นไปอยู่เป็นประเภทบริการ
อือหือ
แบบไหนอย่างไรต่อไปเรื่อยๆ
อย่างที่เรียนนะคะโครงการที่อายุ
อืม
20 ปีอย่าง AIS Serenade เนี่ย
อือฮึ
ลูกค้าก็โตมาพร้อมๆกับเรา
ใช่อือฮึ
เราค้นพบว่าลูกค้า AIS Serenade เนี่ยกว่า
อือฮึ
60% อยู่กับ
ครับ
AIS มาเกิน 10 ปี
อื
เนื่องจากลูกค้าโตมาพร้อมๆกับเรา
ม อือฮึ
แต่พี่บัญชาอย่าลืมว่า
ครับ
เรามีลูกค้าเจนใหม่ๆ
ถูกต้อง
ที่เข้ามาสู่ AIS เรื่อยๆ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ การสร้างความแตกต่างให้กับโปรแกรมการดูแลลูกค้าเนี่ย
อือฮึ
จากเดิมที่เราใช้แนวคิด
ครับ
always exclusive always on top เราจะขยายเป็นแนวคิดที่เรียกว่าด้วยใจได้ทุกเจน
อ๋อ
ทำไมหรอ
อะฮะ
ก็เป็นเพราะว่าลูกค้า
อืมครับ
เด็กๆน้องๆหนูๆ
อือฮึ
เขาก็อยากได้รับความพิเศษในการบริการและในสิทธิประโยชน์เช่นกัน
อืม อ๋
ค่ะ จากเดิม
เออ
High Value Red Carpet
ครับ อือฮึ
เราจะปรับตัวให้เข้าสู่สิ่งที่ลูกค้าต้องการมากขึ้น
อือฮึ
เขาอาจจะไม่ได้ต้องการการดูแลที่ ที่สุด
ครับ
ของที่สุดเสมอไป แต่เขาต้องการประสบการณ์ที่แตกต่างที่หาไม่ได้จากที่ไหน
เออจริง อ๋อเพราะฉะนั้นตรงนี้เองที่ Serenade จะเข้ามาจับกลุ่มชัดเจนมากขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์เข้าไปในกลุ่มคนใหม่ๆโดยเฉพาะ Gen Z ที่เราคุยกันอยู่ทุกวันเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งเขาก็สนใจอยากจะใช้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ
แล้วผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าจริงๆความต้องการที่ว่าดีที่สุดอาจจะไม่ใช่แต่ว่าอะไรที่เขาพึงพอใจต่างหาก ตรงนี้ใช่ไหมครับที่เราจะเข้าไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้แค่ถามตัวเองว่า
อืม
ลูกค้าต้องการอะไร
ครับ
นะคะแต่วันนี้ที่
อือฮึ
AIS เองเนี่ยถามว่าแล้วเราเนี่ยจะเข้าไปนั่งอยู่ในชีวิตลูกค้า
อะฮะ
แล้วมีส่วนช่วยทำให้ชีวิตเขาสะดวกขึ้น
อา
มีประสบการณ์ที่ดีขึ้น
อือฮึ
และมีคุณค่ามากขึ้นได้ยังไง
อื
นี่คือหัวใจของเราเลยค่ะ
ม ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองถือว่าบริการที่เรากำลังจะเพิ่มความพึงพอใจเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการนับจากนี้เป็นต้นไปถูกไหมครับ
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้น คนที่เป็น Serenade อยู่แล้วหรือคนที่กำลังจะชักจูงกันเข้ามาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่
อือหือ
Serenade หรือ AIS ได้ตลอดเวลา
ได้ตลอดค่ะสามารถติดต่อเข้าที่ Contact Center ของเรา
อื ม ครับ
สามารถแวะเวียนไปที่สาขาเลยแต่เท่านั้นไม่พอนะคะคุณบัญชา
อะฮะ ครับ
ครบรอบ 20 ปีของเราเนี่ย
อะฮะ
เรายังมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นเซอร์ไพรส์
ครับ
เป็นโครงการเฉลิมฉลอง 20 ปี
อืม
มอบประสบการณ์ที่เหนือกว่าขึ้นอีกกับ 3 แคมเปญ
อ๋อ คืออะไรบ้างครับอันนี้อุ๊ยเนี่ยอยากฟังมาก <chuckles>
ทีเดียวเชียว เพื่อเป็นการตอบแทนการเดินทางระหว่างเรากับลูกค้ามายาวนาน
อือฮึ ครับ อืม
แคมเปญแรกเลย ทุกๆวันที่ 20 ของเดือน เราจับมือ 8 แบรนด์ดังของประเทศไทยนะคะ
อือฮึ
มอบคูปองผ่าน My AIS Application ทุกๆวันที่ 20 เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนไป
ครับ
6 เดือนไปสิ้นสุดที่เดือนกุมภาพันธ์
อืม ครับ
อันนี้คือแคมเปญที่ 1 นะคะ
อะฮะ
แคมเปญที่ 2 วันนี้สายมูเตลูต้องเข้าแล้ว
อือฮึ <chuckles> ใช่ๆ
เด็กวัย Gen Z Gen Alpha เนี่ย
อะฮะ
ไม่น่าเชื่อว่ามีความสนใจเรื่องโหราศาสตร์
โอ้
เรื่องสิ่งต่างๆมากมายแต่ก็อย่างว่านะคะ
ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อาจริง <chuckles>
สายมูเตลูเนี่ย
อา
Serenade จัดให้ Wallpaper พิเศษ
อืม โอ้
ผนึกกำลังสามเทพ เป็น Limited Edition
อ๋อ Limited Edition ด้วยโอ้โฮครับ
ใช่ จาก partner ทรงพลังของเราชื่อ
อะฮะ
Lucky Dose
อืม
Limited Edition เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่บัญชาสามารถเข้าไปแล้ว key in วันเกิดเดือนเกิด
ครับ อืม อืม อือฮึ
และสีในพื้นหลังของผนึกกำลังสามเทพเนี่ยจะเปลี่ยนไปเพื่อเสริมดวงให้ปังมากยิ่งขึ้นค่ะ
อา โอ้โเท่ากับผมจะมีพลังที่อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาพลังใน่ทางบวกพลังในทางสร้างสรรค์ตลอดโอ้โฮเรื่องนี้น่าสนใจครับ
ใช ใช่ค่ะ ไปต่อเลยนะคะแคมเปญ
ครับ
Lucky Draw ใช้เพียง 20 point เท่านั้นในการ
ครับ
draw
อือฮึ
และการ draw รอบนี้
อือฮึ
ของรางวัลที่ AIS จัดให้
ครับ
เข้ากับธีมของการเดินทางอันยาวนาน เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้า
โอ้
AIS
อา
Serenade เราแจกไปเลยค่ะ
อืม ครับ
รางวัลนาฬิกา
ครับ
30 เรือน
อื้อฮือ
มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท
โอ้โฮครับอืม
ซึ่งจะแบ่งเป็นนาฬิกาเรือนหรู
อะฮะ
เรือนเท่เรือนทุกวัน
อือฮึ
เรือนสปอร์ต
อืม
ใช่ค่ะ
อยากได้ทุกเรือนเลยอะ
ใส่ใจให้ทุกเจนจริงๆนะคะ
<laughs> จริงโอ้นี่ฟังอย่างนี้นี่ชัดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
กำลังปรับในสิ่งใหม่ๆที่ครอบคลุมทุก Gen กันมาหมดเลยอย่างนี้คุณโอปอลคงจะมองแล้วครับว่าการที่เสริม
ใช่ค่ะ
Serenade ให้มีทั้งมูลค่ามากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะครับเราหวังผลสุดท้ายจะไปอยู่ที่จุดไหนยังไงตอบโจทย์ยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ คือจริงๆแล้วในทางเทคนิคในทางระบบวิทยาศาสตร์เนี่ย
อือฮึ ครับ
AIS Serenade เนี่ย เขาก็มีผลลัพธ์เป็นที่ประจักษ์
อือฮึ
นะคะ ลูกค้าอย่างที่ปนเรียนเมื่อกี้นี้ลูกค้า
ครับ
AIS Serenade เนี่ยค้นพบว่า 60% อยู่กับ AIS เกิน 10 ปี
ครับ
เวลาที่เรามีแบบสำรวจความพึงพอใจในการใช้บริการ AIS Serenade
อืม อือฮึ ครับ
แล้วก็ถามว่าลูกค้าอยากบอกต่อไหม
อา
คะแนนของเรา 80 plus ตลอดเป็นบวกอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ
ที่สำคัญเนี่ยเมื่อลูกค้าอยู่กับเราเกิน 10 ปีใช้สิทธิประโยชน์ของเรา
อืม ครับ
มายาวนานเนี่ย
อะฮะ
ลูกค้าก็ไม่เปลี่ยนไปใช้บริการของผู้ให้บริการเจ้าอื่น
อืม อ๋อ
อัตราการบอกเลิกบริการเนี่ย
ครับ
ต่ำกว่า 1%
โอ้
นะคะหรือถ้าเทียบแล้วจริงๆเนี่ยลูกค้า Serenade
อา อือฮึ อืม
กับลูกค้าทั่วไปของ AIS เนี่ย
ครับ
โครงการดูแลลูกค้า Serenade สามารถทำให้ลูกค้าอยู่กับเราเนี่ย
อือฮึ
ยาวนานกว่าถึง 5 เท่า
โอ้โฮครับ
ใช่ อันนี้คือผลลัพธ์ที่เป็นที่ประจักษ์แล้วเราจึงพยายามที่จะอีก
อาๆ เออ
20 ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ทำให้โครงการนี้เข้าสู่ความมาตรฐานของ AIS สำหรับลูกค้าทุกๆคนเลย
อืม ครับฟังอย่างงี้ใครไม่เป็นก็ต้องรีบเป็นแล้วนะครับดังนั้น
ค่ะเราตั้งใจค่ะ เราตั้งใจมากจริงๆเลยสำหรับโครงการนี้
อือฮึ ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผลและผลักดันโครงการนี้ต่อใน
ค่ะ
Serenade อายุครบ 20 ขวบคือ 20ปี
20 ขวบ 20 ขวบ
นะครับแหมท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการทางด้านของบริษัทโทรคมนาคมแล้วก็ก้าวต่อไปในการมองทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะครับวันนี้เราต้องบอกแล้วครับว่าความพึงพอใจเป็นศูนย์กลางจริงๆนะครับขอบคุณครับคุณโอปอลครับ
20 ปีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณบัญชา
ครับ วันรีบเป็นกันเยอะๆนะครับสิ่งที่เป็นอย่างนี้สิทธิประโยชน์อย่างนี้ความพึงพอใจของลูกค้าตลอดจนประชาชนคนทั่วไป AIS ตอบโจทย์แล้วผ่าน Serenade นั่นเองครับ